อาริยวโลกิติชวารังโพธิสัตวากัมภีรปรัชญาปารมิตาจารังจา
ค่ะเจริญธรรมค่ะป้าง้อ
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เรามากินเจแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็ อันแรกก็ ที่มันเห็นง่ายๆก็คือ เงินเราเหลือเยอะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันจะถูกลง ด้านที่สอง สุขภาพเราดีขึ้น สุขภาพโดยองค์รวม แล้วเราคือ อย่างกลิ่นตัวอย่างเงี้ยที่เห็นชัดๆเนี่ยกลิ่นตัวกลิ่นเหงื่ออะไรพวกเนี้ย เราก็จะไม่มี เราก็ไม่ต้องใช้น้ำหอม <laughs> ใช้อะไรเพิ่มอันนี้มันก็ ทำให้เราประหยัด แล้วก็สุขภาพเราก็ ดีแล้วก็ส่วนหนึ่ง อุปสรรค คือถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์เราก็ไม่สร้างวิบากให้แก่สัตว์เพราะว่าสัตว์จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราถูกปลูกฝังว่า เขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของคนแต่เรามาดูจริงๆแล้ว แต่เรามาจริงๆแล้วเรา ไม่เคยเห็นสัตว์เขาวิ่งมาหาเราว่าเธอกินฉันหรือเธอกินฉันหรือเปล่าจะกินฉันอะไรเงี้ยเขาจะวิ่งหนีเราตลอดก็แสดงว่าชีวิตเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ เป็นอาหารของเรา ทำให้เราชัดเจนขึ้น แล้วเสร็จปุ๊บ ในการที่เราไม่เบียดเบียนเขาเท่ากับเราไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วย ก็ทำให้เรารู้สึก เราก็จะไม่ค่อยมีอุปสรรคในการทำงานอะไรหลายๆอย่างซึ่งเราจะไม่สร้างวิบากใหม่ขึ้นมาแต่ วิบากเก่า เราต้องรับ มันก็ทำให้เราน้อยลงทำให้ชีวิตเราก็ไม่ยุ่งยากมากเหมือนกับเมื่อก่อน มันก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่ บางทีเรามองไม่เห็น มันเป็นสิ่งที่ อธิบายไม่ได้แต่เราสามารถรู้สึกได้ว่าชีวิตเราอะ smooth ขึ้นเหมือนกับแล้วก็ เรื่องเลวร้ายมันก็จะน้อยลง ที่เราเห็นได้ชัด ชีวิตความยุ่งยากความอะไรพวกนี้น้อยลงแล้วอารมณ์เราก็จะนิ่งขึ้นเพราะว่า ร่างกายเราจะเย็นขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะ ราบเรียบ แล้วเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วทุกอย่างก็ smooth ลงเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด ส่วนวิบากร้ายหรืออะไรพวกนี้มันก็จะตามมากุศลเราก็จะมากขึ้น คือที่เห็นได้ชัดเจริญธรรมค่ะ